เอ๊ะพวกคุณมีเป็นขอได้เป็นขอแปดแปดแปด เขาแรกเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวไปถามดูก่อน
อันนี้นี่ถามอะไร
เออ ไปถามดู เออแลกเงินรับแลกเงินกีบไหม
นี่ต้องไปถามไปถามนะ
น้องจะถามใช่ไหม
คอยพาไว้หันเดี๋ยวไปเอาเลย
เมียก็ไปบ่เห็นบ่บ่ได้ไปบ่
บ่บ่เห็นแล้วนะข่อยย่างข่อยว่ามันจะใส่ถุง เดี๋ยวไปเอาน้ำอันนั้นอยู่กลางเด้อ
อะไรเดินเดินมาก็ได้เงิน
ค่าส่งค่ะ
อ๋อค่าส้ม
Thank you
โอ้โห ได้เงินเฉยเลยพาเดินมาได้เงิน
เขาแรก ไปพี่ไปถามเลย
ไปเดี๋ยวพี่ไปถาม
ตรงไปข้างหน้าใช่ไหม ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
ตรงไหน
คือแลกที่ร้านทองเขาให้ห้าแค่ห้าแสนห้าสิบเอง คือน้อยกว่าเดิมไปถึงหนึ่งแสนเลยอะ โอ้โห
เมื่อก่อนเจ็ดแสน
ใช่ อย่าว่าเมื่อก่อนเลย เมื่อเช้า เอาไม่แต่นี่มันเป็นร้านทองไง ถ้าไปแลกข้างนอกมันได้เยอะกว่า น้องนี่ไม่อยู่เอ่ออยู่อยู่เรารู้สึกไงกับค่าเงิน เฉยๆเพราะไม่ได้ใช้ เพราะไม่ค่อยได้แลก
ก็แรกนะแรกแรกบ่อยอยู่
เอาแลกไหวอยู่ ตอนตอนนี้เงินเงินกีบก็จะได้
ก็
ได้เงินไทยเยอะขึ้น <laughs> ตอนนี้เงินกีบก็จะได้เงินไทยเยอะขึ้น ส่วนเงินไทยก็ได้เงินกีบน้อยลง
ใช่ มันแลกตรงไหนอ่ะ
มันมีตู้ข้างหน้าอยู่
ตรงไหน
เดี๋ยวก่อนพี่นี่นี่ตรงไหนก่อนเนี่ย
นี่คิวรถ
คิวรถ มันอยู่ด้านหน้าต้องไปทางน้องปุ๊กกี้อ่ะ
อ๋อจำ
คนละทางเลยชา เป็นไงล่ะคราวนี้
ไม่เป็นไรเราเดินไปนี่ใกล้
น้องแข็งแรงใช่ไหม
โอ้ยหนูเดินเดินเนี้ยนี้แหละออกกำลังกายเป็น
เออเอยออกกำลังกายด้วยทุกคนรู้ไหมวันนี้โชคดีมากคือการที่ได้เหมา เหมาส้มของน้องทำให้ พาน้องมาเดินทัวร์หลั่นล้ารอบตลาดได้แล้วหนึ่งรอบ <laughs> แข็งแรงโอเคอยู่ใช่ไหม ไม่พี่เนี่ยโอเคอยู่ใช่ไหม
โอ้ยโอเคชิวๆโอเคเหอะโอเค
พี่ไม่โอเค <laughs> พี่เหนื่อย โอเคเหอะโอเค
แม่แม่เก็บตังค์
อ๋อนี่นี่ตรงที่เขาขายอะไรนะ
แม่มาเก็บตังค์
เปิดอ๋อแม่มาเก็บตังค์ตรงนี้ ตอนนี้แม่น้องแคดดี้เป็นเจ๊ใหญ่ ตลาดดาวเรือง ในการขายผักไปแล้วนะ <laughs> แต่มีอยู่อย่างเดียวครับที่ยังต้องซื้ออยู่คือใบตอง <laughs> ยังต้องไปหาซื้อใบตอง เฮ้ยสวยอ่ะ เอาเปล่า
ไม่ ไม่
ถามไปนะ ถามไปนะ เป็นคนอื่นบอก เออเอาเอาเอาน้องปฏิเสธนะ น้องเป็นคนน่ารักมากนะ
คุณเชื่อฉันใส่ยังไม่หมดซื้อมา
เออ เสื้อ
เต็มตู้เลยนะ
เสื้อยังใส่ไม่หมดที่ซื้อมาเต็มตู้เลย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ น้องบอกว่ามันถูกไปอยากได้แพงกว่านี้ <laughs> เอาไม่ใช่
ไปหาร้านแพงขึ้นห้างเลย
ขึ้นห้างเลย จริงๆบนห้างกับตรงนี้ก็เหมือนกันแหละแต่ต่างกันตรงราคาหรือเปล่า
ไม่จะต่างทางกันราคา
ใช่ แต่เนื้อผ้าอะไรเหมือนกันเนี่ย
ใช่ รถรถรถแล้วก็ไปขึ้นซื้ออยู่ที่ห้าง
เออ
เพราะว่ามันราคาแพง
แพง ที่เวียงจะไอ้ที่ปักเซก็แฟนชิพมอลเนาะ
ใช่ไป ไปจิ๊บกับรถทับ
กับโอท็อป เรากำลังจะไปแลกเงินทุกคน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามน้องแคดดี้นะ แล้วติดตามเพจแบกพุงไปเที่ยวด้วยนะ ก็ พาให้เห็นเรื่องราวเนี้ย หลายคนบอกว่ามาถ่ายน้องแคดดี้เยอะเกินน่าเบื่อแล้วอะไรแบบนี้นะ แบบไม่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่า น้องเขาจะเบื่อเราแล้วอะไรแบบนี้นะ แต่ความเป็นจริงน้องสนุกมากทุกวันนะ
ไม่ เฮ้ยผู้สาวสวยจัง
จริงว่า โอ้โห
โอ้พี่ปุ๊กผู้สาวสวยมาก เฮ้ยมี
ถึงจะมีสาวสวยแค่ไหนก็สู้น้องของพี่ไม่ได้อีกแล้ว
เชิดได้ไหมเชิดได้ไหม <laughs> เชิดได้ไหม
สายตาของพี่คู่นี้ไม่สามารถจะหันไปมองใครได้อีกแล้วนอกจากถนนที่กำลังจะเดิน <laughs> แม้รถชน ไปนะ
feel มาก เมื่อกี้ช็อต feel หนูมาก
คิดว่าจะให้ต้องมองน้องก่อนเนี่ย
เราจะไปทางปุกกี้ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวตรงตรงเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้ตรงทางที่เข้ามาใช่ป่ะ ต้องไปทางบุกกี้เดินไปทางนี้เนาะ
โอ้ยอีก ปะขา
ปวดขา ไปนั่งก่อนเดี๋ยวพี่ไปแลกเอง
เดี๋ยวไปนั่งรอที่ร้านปุกกี้
เออไปนั่งรอที่ร้านไปเดี๋ยวพี่ไปแลกเอง คือจะตามพี่มาทำไมก่อนด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่ามันใกล้ๆไงนึกว่าร้านทองมันอยู่ใกล้ๆแต่คือไปแลกร้านทองแล้วเรทมันแบบ
ร้านค่ะไปซื้อน้ำไปซื้อน้ำร้านค่ะ
โดนกด
เดี๋ยวพี่ไปพี่ไปขายก่อนเดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำ
เอา เอาเอาไปน้องไปซื้อน้ำ อ่ะโอเคโอเค
พี่ไปแลกเงินเดี๋ยวหนูรอ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่ร้านน้องส่วนน้องจะไปซื้อน้ำ
โอเคเดี๋ยวรอ
ใครใครอยากดูน้องซื้อน้ำก็ไปดูคลิปน้องแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเจอกัน